กดแล้ว
อะไรก็ได้
กดแล้วกดแล้ว นี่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 
ไหน
พลอยพลอยพลอย
เออพลอย
พลอย
ลองงมที่ทันไหม ลองงม คำเลยไม่ต้องกลัวมันปังมันไม่ใช่ปลาดุก
ก็ไม่ได้กลัวก็คำหาไม่เห็น
อืม อืมอืมอืม
ไม่ปลา
นี่นักมันนักที่ตุ่มแล้วนะโอนเนาะ
อืม นั่นแหละได้แน่เลยพลอย
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อะ
ไม่ทันเหรอ ไม่ทันหรืออ้วน
ทันไหม
อืมอืม
โอ๊ย
อืม
ปลาหมอแน่นอน
ตามหมอเหรอ
มันมีหงอนขึ้นมาตรงนี้
อืม
โอ๊ย
โอ้
นั่นมาเลยแม่พีมามาที
พลอยเดี๋ยว โอ้
มา ตัวใหญ่ด้วย
โห
หลายตัวเลยหรือเปล่า
มาหลายตัวเลยบ่
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นปลาช่อนหรือมันเป็นปลาดุก
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ถ้าปลาดุกก็เสียวๆอยู่นะ
เจ็บ
ไม่อ้วน
ไม่ได้มันจะไป
ไม่ไป
อ่ะดูดูดู
ไปแล้วเหรอ โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ้วน
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก โอ้ดูนะดูนะดูนะ
เอาเอา เอาเอา เอา
เดี๋ยวเราต้องข้อไปก่อน
อืมอืม
ป๊อบดูมันก็ใหญ่แท้
ไหน
ข้างหลัง
อืมเอาเอา
มันไปมา
ลอง
เอา
หาหัวมันยังไม่เจอ
<laughs> เจอแต่หางเหรอ
ใช่
จับเลย
อื
นั่น
ม
ตัวใหญ่เริ่มเลย
โอ้ เดี๋ยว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 
ปากมันโดนชอบ
อ้าว
โอ้ย
อืม
กี่ตัวลูกตัวเดียวเหรอทำดูก่อน
ตัวเดียวหมดแล้ว
อื
ว้าย
ม
อ่ะคำ เดี๋ยวแม่จะจับ มันพวดไปคุณละนะอุ่นตัวนั้นเนาะ
อืม
ได้ปะ ฮะ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ทันไม่ทันมาชักไปชักไป
อ้าวได้แล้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 ว
แม่จะจับอู้ชื่อขาพุ่นได้ไหม
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เปียกแล้วนะเพื่อนแล้ว
เออเพื่อน
อยู่ข้างใน
เอาเลย นะ
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก
ทางไหน ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม
ไหนอะ
หัวจุ่มกันเลย
ลองปลาหมอนะ
วันนี้มันน้ำมันเยอะไง
นะ
ตัวไม่ใหญ่นี่ มันต้องจับ ส่วนหัวของมัน
อืม
มันถึงจะได้
สวัสดีค่ะ
ตูแม่ก็ต้อง
อยู่กับ ช่องย่าอาชีกกอกนะคะอุ้ยพี่ไป
มันละ
ไป
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูในนี้ยังเอา
โอ้โหโอ้โหไป
ไอ้ ตรงนี้
นี่นี่สลิงนี่สลิง สลิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะ เห็นสันจะที่มันเลย
ไหนอะไปอีก
เดี๋ยวมันสันจะที่ไปตอนนั้นอันยังไปยังไปมันละดุกดุกดุกไปมันละเห็น
อือหือกว่าจะได้ <laughs>
โอ้ย
กี่ตัวแล้ว
สาม
สี่ตัว
มีตัวนี้แล้ว
สี่ตัวห้าตัวแล้ว
เอื้อ
โอ
อืม้
ไหนตัวไหนอ้วน
มันไปหันตัวนึงมันไปหันนั่นมันไปโดนนั้นตัวนึง แล้วก็ลงมาอีกตัวนี้ตัวนึง
มันจุ่มขี้ตมเนาะ
จับปลาสามตัวมาจากกกอกนะคะ
อืม
ดูนะคะสองแม่ลูกจะได้ปลากี่ตัววันนี้
เต็มกระชังนี่แหละ
เป็นกันตามนี่แหละใช่ไหมเอาพ่อ
อืม
ไหนอ่ะ
ไปไหน เห็นดิกดิกดิกดุกดุกดุกหัน
พลอย พลอยลองเอาตรงต้นกอข้าวไว้แล้วนั่นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นะ นี่พ่อนี่ไม่เอานะเอา
เดี๋ยว
มาจึกเลยเอามาจึกเลย
จะทันไหมจะจึ๊กไหม
จึกจึกนี่
จะจึ๊กไหม ไม่น่าจะไม่ทัน โอ้ทัน
ทันบ่ ทัน
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ ใหญ่ตัว
ตัวเดียว
อืม
เห็นนะ เดี๋ยวนะ เอา
โอ้คนละ
โอ้ยมันเป็นช่อง
เออออกด้านข้าง เดี๋ยวมันก็ปลุกอีก
อะไรนะ
นี่ นี่นี่
ใช่เหรอย่า
นี่
โอ้ยมันเป็นช่องเมื่อกี้นะมันเลย
ฮะพลอยในตรงในกอข้าวน่ะมีน่ะ เออในกอข้าวอ่ะ
นี่ละโดกนี่ละโดกที่ปากแบบนี้นะนี่ละโดกเป็น
ในกอข้าวข้างหน้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มีอะไรล็อกในนั้นนะ
เฮ้ยหนูเห็นปลามันวิ่งเข้าไปอยู่นะ อืม มีไหม
อืม
นั่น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 เห็นไหมพลอย
โอ้ปลาโอ้พี่มันมาหอดพี่ละ ถึงนี่แล้ว
หนูเห็นมันวิ่งเข้าไปอ่ะ
เออ โอ้เอาพระเอาอันนั้นมาส่งบอกคะ
อ๋อ
จ้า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  ป้าแตนไม่มา
อันนี้ปลาหมอ
อยากสักอ่ะ
สักหนูต้องสักต้องดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืม ไปแล้ว
มันมีสองอันแกสุ่ม
มีกระเท้าเห็นมันก้อนลูกเห็นมันงอมแล้วยังประซัก
อืม
นะ
ปลาน้อยก็เยอะเนาะ
ไม่ใช่บรรพะใช่ไหม
วันพระเมื่อวานไงเนี่ยพลอย
โอเค อ่ะบอยตรงหน้า มาข้างนะพี่
วันพระเมื่อวานไง นั่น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 
ปลาเข็งมาลุนั่นน่ะ น่าจะเป็นปลาเข็งปลาหมอ แต่ถ้าปลาหมอมันปักมือ
ปลาหมอพล อยจับไม่ได้ปลาหมอ
โอ้เราได้กี่ตัวกันแล้ว
เยอะไปดูเลย
โอ้ ปลาหมอไม่ต้องจับว่าลูกมันปักมือ โอ้ดิฮะ 1 2 3 4 5 6 7ตัว ช่อน4ตัว โอ้ย เนี่ยได้เยอะเลย
พอละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันแห้งกว่านี้อีกเอามาจับใหม่ลูกเอาสุ่มนี่แหละมาจับมา
อืม ใช่วันนี้พอละ
ถ้าสุ่มมันจะจับง่ายกว่า
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
สวิง โอเค ไป <laughs> พอยังติดใจเอ้า <laughs> ไม่ต้องซักแห้งกว่านั้นก็ได้ลูกเห็นไหมเห็นมันฮะ ตัวใหญ่ไหม
แต่ปลาหมอเยอะนะบน
ปลาเบอร์ปลาคอหรือปลาหมอ นี่ปลามันขึ้นมาแล้วบนเนี่ยมันขึ้นมาแล้วอ้วนเออแนมเนี่ยแม่ละแนมเนี่ยมันขึ้นมาบกก่อน บุญกรรมมันจะขึ้นมาไหม ปลาเพอเหรอ ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ก็ได้บ่ ไม่ใหญ่ก็ได้ปลาหมอปล่อยไปมันละปัก
อ้าว
<laughs> มาขึ้นมา
มาคุณพอละ
จับได้อย่าว่าได้จับไปครั้งนะ อย่าได้จับอีกรอบนะ ว้าย
ไว้แล้วพลอย
พลอยเอาคุมเลยเดี๋ยวมาลงน้อง
เอาอันที่เราอันกลุ่มนี่
อ่ะ ฉีดนั้น
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ